อยู่บ้านเบื่อเบื่อมันไม่อะไรทำเลย เฮ้ย ลูกทับทิมนี้กับไม้ โอ้ยไม่รู้จะเสียอะไรได้ โอ้มันลึกกึกเกยมันลึกกึกเกยจงเป็นของเล่น เฮ้ย ทำไมมันเป็นอันนี้เนี่ย อันนี้คืออะไรเนี่ย เล่นยังไงเนี่ย ทำไมมีสี่เหลี่ยมล่ะ วงกลมใหญ่ วงกลมเล็ก แล้วทำไมมีเพชรด้วยล่ะ เฮ้ย แล้วทำไมมีดาวอะไรเนี่ย เอามาทำอะไรดีเนี่ย แต่อันนี้มีแค่อันเดียวเอง ไม่รู้จะมาทำอะไรดีเนี่ย นั่นน่ะเด็ก แม่คะ ทำอะไรดีคะอันนี้ค่ะ
ลูกแก้วเล่นได้หลายอย่างนะคะ แล้วก็อันที่ไม่ใช่ลูกแก้วที่เป็นใสๆที่ไว้ตู้ปลายกขึ้นมาให้เพื่อนดู อันนี้สามารถทำเป็น หมากเก็บได้เล่นหมากเก็บค่ะ ทุกคน
หรอคะ
เพื่อนๆเล่นหมากเก็บได้ค่ะ รูปแบบนี้ค่ะ
แบบเล่นแบบไหนอ่ะ
ก็เล่นทั้งหมด5เม็ดนับสิคะ ครบยัง
1 2 3 4 5
ครบแล้ว เอาสีต่างกันดีไหม
เอาละ
สีอะไรดีคะ สีเหลืองค่ะ แล้วไม่มีสีน้ำเงิน เอามีสีไหนซ้ำ สีฟ้าออกค่ะ สีฟ้าออกค่ะ โอเค ครบแล้ว คราวนี้วิธีเล่นหมากเก็บ หมากเก็บจะมีตาที่หนึ่งก่อน เราจะเล่น
เฮป เฮปโอเค
แบบไหน
เราเถิบกล้องไปนิดนึง อันนี้มีพ่อบ้านขยันนะคะ
แต่แม่นกช่วย
อันนี้แม่เราก็จะสูงเกินกล้องไปนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไร
<laughs> มา แต่แม่ไม่ได้เล่นนานแล้วนะคะ ไม่ได้เล่นนานแล้วค่ะลูก
แต่สมัยนี้เขานี้
สมัยก่อนทำอย่างเป็นลูกหินนะคะ อุ้ย นี่ไง วิธีว่าใครจะได้เล่นเท่าไหร่ นี่ ถ้าแม่ได้3เม็ด ให้เพื่อนดูก่อน แม่ได้3เม็ด กันจะต้องลองโยน เนี้ย ถ้าอย่างนี้ก็คือ2เม็ดก็แพ้คนที่ได้3เม็ดเล่นก่อน พอเล่นนะคะ ฟังแม่ก่อนนะคะทุกคน ตาที่1น้องการมือออกก่อนค่ะ ตาที่1กระจายลูกก่อน หยิบเม็ดที่ห่างๆนะคะ โยน แล้วก็คือทีละอัน ตักขึ้นทีละอัน เก็บทีละอัน เอ้ย ถ้าอย่างนี้คือแพ
แพ้้
และให้อีกฝ่ายเล่น
ลอง
มัดยางก่อน
เอ๊ะ
แอบมัดผมก่อน
เอ๊ะ
โอเค
อะไรกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกับน้องต่าย
ค่ะ อ่ะ น้อง ไม่ใช่ค่ะ วิธีโยน โยนขึ้น รับให้ได้ หัดก่อน ทุกคนหัดแค่อันที่หนึ่งให้ได้ก่อน
เราว่าเราเทเถอะ
โอ้โห ถ้ามาเยอะอย่างนั้นไม่ไหวมั้ง เป็นการไหวเหรอ จะกิ้งไปไกลนะคะ
อ้าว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 อย่าไปเลยนะคุณลูกแก้ว
เอาลูกแก้วแยกเถอะค่ะ
แต่ไม่เป็นไรพอทนได้อยู่ หนูโมโหลูกแก้วนิดนึง
แยกไหมคะ แยกก่อน
ลูกแก้วเข้าไปเลย ลูกแก้วอ่ะไม่ชอบเลยลูกแก้วอ่ะ ดูดิคะมันกิ้งไปทั่วเลย
เพราะว่าเขากลมไงคะ พอเขากลมก็เลยกิ้ง
เขากลมปอกเลยแหละ
เราก็เอากลมๆออกก่อนว้าย
ว้าย
กิ้งหมดไม่เป็นไรค่ะ อ้าว
โอเคแยกลูกแก้วเสร็จ
คราวนี้มาดูถ้าเป็นลูกแบบนี้ก็โยนลำบาก เพราะว่า เนี่ย มันก็จะกิ้ง ก็โยนลำบาก
และอย่างหนึ่งนะมันมีแค่อันเดียวด้วยอันนี้ก็ไม่ผ่าน
ใหญ่ด้วย อันนี้ไม่ผ่านไม่ผ่าน แล้วดูที่นี่สิ อันไหนผ่าน อันนี้เหรอ โอ้โห อันนี้แม่ว่ายากนะ เพราะว่ามันเล็ก แต่แม่จะลอง ว้าย ไม่ได้ หยิบไม่ได้เลยค่ะ
ไม่เราต้องมาต่อกันแบบนี้ค่ะทำนี้สองอันแบบนี
อ๋อ เขาต่อกันเป็นพวงเหรอคะ
้
อ่ะ ลองต่อให้เพื่อนดูสิ
ทุกคนอันนี้ยังไม่ได้เลยนะอันนี้เอามาจากไหนเนี่ย โอเคแล้วเรามาต่อกัน
เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเราขอไปต่อให้เสร็จก่อนนะคะ ตอนนี้แม่เราต่อเสร็จแล้วนะคะเฮ้ยทุกคนเราลืมไปเราไปอุดฟันมาค่ะ
<laughs>
เราไม่ใส่ยาชาเราก็เลยว่าพูดได้สะดวกสบายขึ้นหน่อย และแถม โอ้โห
ไม่ไหวเลย แม่เศร้า
ไอ้ม่วงม่วงอ่ะไอ้ม่วงม่วงมันเรียกว่าอะไรอ่ะ
ฟูออนไลน์ค่ะ
ฟูอะไรรสองุ่นโอ้โห แบบว่าก็อร่อยนะแต่ทุกคนอย่าไปกินนะ มันก็ดูอร่อยอร่อยอยู่แหละ
แต่ว่าทางที่ดี
ไม่ควรกิน
เราไม่ควรจะกิน ลูกอมเยอะหรือว่าขนมหวานเยอะ แต่ถ้ากินได้ก็จริง แต่ลูกต้องล้างปาก กุ๊กปาก และอะไรอีกคะ
บุกบาก
เอ้า กุ๊กปาก แปรงฟัน กินน้ำตามหลังจากกินขนมหวาน
เอ้ย
อ่ะ คราวนี้เสร็จแล้วค่ะ 1 2 3 4 5 แบบนี้ก็ได้ค่ะ ดถอยไป ถอยไปก่อนนะคะ อุ้ยโอ้โหอย่างนี้สบายมากเลยอ่ะกันกันหัดค่ะกันกันหัด
แม่
ได้เท่าไหร่หยิบให้ได้ดิอ้าวไม่ใช่ค่ะเอาใหม่
สอง
เอาใหม่เอาใหม่ต้องรับกับหงายมือเนี่ยรับให้ได้ก่อนอ่ะหนึ่งสองสามค่อยๆค่ะหนึ่งก็เอารับหนึ่งให้ได้ค่ะหัดหนึ่งโยนเอาใหม่ค่ะหัดแค่นี้ค่ะเริ่มแรก มาก่อนแม่เล่นก้อนหิน จะหนักหน่วงกว่านี้เยอะ <laughs>
มันไม่ยอมอยู่กับหนู
บางทีมันหล่นโดนขาโดนหัวก็เจ็บตัวกันไปค่ะ
อ้าว
เด็กสมัยก่อนเล่นกันแบบนั้น
เดี๋ยวเราลงใหม่ ไว
วันนี้แม่หน้าสดมากเลยนะ นั่น
<laughs>
โอ้หนูจะโยนสูงเทคนิคแม่นะคะหนูดูหมามีก่อนนะคะ มาก่อนแม่ขอบอก อันนี้ด้วยนะคะให้ครบ5อันโยนแบบนี้ ฮึบแน่สีอ้าวได้แค่3เอง เอาใหม่หัดแบบนี้ค่ะกัน นี่ถ้าอย่างเงี้ยคือดีมากให้ได้5อันอ่ะลองเป็นก้อนนี้
เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปโอ๊ะ
แบบนี้ค่ะ
เราคิดช่วงนี้ออกแล้ว
อุ้ย 5
ชื่อช่วงเล่นของสมัยโบราณค่ะ เราไปตั้ง
มาเก็บค่ะมาเก็บ
ชิ้นต่อไป
สมัยก่อนเป็นอะไรคะให้เพื่อนดูก่อนว่าก้อนหินหนูเอาก้อนหินมา
ก็หินอะไร
ตรงนี้ค่ะตรงนี้ค่ะก้อนเล็ก อ่ะก้อนหินแบบเนี้ย สมัยก่อนมันก็ไม่ได้เกลี้ยงอย่างนี้หรอก
ที่จริง มันต้องกลมกว่านี้
มันต้อง มันไม่ได้กลมหรอกค่ะมันจะเป็นลูกหินที่เขาทำขนม
น้องตั้งว่าย้อนยุค
คล้ายๆแบบนี้
ของเล่นย้อนยุค
ของเล่นยอมยุบละ แต่ว่าเอาง่ายๆดีกว่าของเล่นสมัยโบราณ
<laughs> สมัยโบราณหรือเราจะดีดลูกแก้วคะ
ต่อไป หนูจะให้ป๊าป๊ามาเชือกแล้วก็ให้เราไปกระโดดยางกันค่ะ
พ่อจะจับนกอะไรนกพิราบนกเขานะ
ฮะ นกพิราบถ้าอย่างนั้นไม่เอาไม่เอา
ยิงไหมไล่ไหม เดี๋ยวมันมาเชื้อเยอะหน่อย
เขาอยู่แถวนี้แหละไม่ต้องไล่เขาหรอก
เดี๋ยวเราลองดู เฮ้ยได้นี้
ได้เท่าไหร่คะอ่ะเอาให้ได้ค่ะลูกสู้ๆค่ะ
โห
อุ้ย
ไม่ได้เลย
กันกัน ขออย่ายอมแพ้
<laughs> ได้สองแล้วเด้อ
น้องมั่วแล้วค่ะน้องค่ะ
ซ้ำ
<laughs>
เดี๋ยวเราจะทำแต่ว่าไอช้างก้านกล้วยเราทำไม่ได้เดี๋ยวไม่มีต้นกล้วยแต่เราอาจจะทำจากกระดาษก็ได้นะคะ
เหรอคะ
ใช่หนูก็เคยทำไอใบพัดที่มันยาวๆนั้นแต่ต้องใช้กระดาษเยอะหน่อยแล้วก็ต้องเสียแรงนิดหน่อย
แสดงว่าคนสมัยก่อนอ่ะเขาเล่นของเล่นแบบว่า มาจากธรรมชาติใช่ไหมคะสร้างมาจากธรรมชาติเช่นดินน้ำมันปั้นเป็นรูป
ใช่ ลูกช้าง
น้องปลารูปช้างผลไม้สมัยก่อนแม่ก็ใช้อย่างนั้น
จริงแต่ว่าหนู
แล้วก็มียางหนังกระติกแม่ก็ทันอยู่
ไม่สามารถปั้นอะไรได้นะ
เดี๋ยวนี้มี
โคดอะ
<laughs> มีอะไรคะ
ไม่สามารถปั้น
มีอะไรเล่น ไม่ใช่โคลนค่ะ
ดินน้ำมัน
ดินน้ำมันเดี๋ยวนี้มีดินน้ำมันสมัยก่อนจะเป็นดินเหนียวไว้ปั้นเล่นเวลาเขาแห้ง มันก็จะแข็งเลยแต่ของหนูดินน้ำมันโอเค แล้วก็มีแป้งโด
ไม่แข็งแป้งโดแต่ถ้าทุกคนเอามาผสมกันรับรอง สี
เป็นไงกันการลองหมดทุกอย่างแล้วค่ะที่พูดมานี่คือ
ใช่ไหม
นักวิทยาศาสตร์
เราก็เคยซื้อลองซื้อไอดินปั้นลองดูนะ
อือฮึแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ปั้นได้หลายอันอยู่คือคล้ายๆโคนอ่ะ
อือฮึ
เดี๋ยวเผื่อวันไหนเราได้อาจจะไปเอามาแล้วก็เอามา เข้าสู่ช่ว่
มาเล น
ง
เดี๋ยวแม่จะหาให้
พามาดูพามาเล่น
โอเคเดี๋ยวแม่จะหาดินน้ำมันดินเหนียว
หนูเจอที่ร้าน 20 บาทอ่ะ
ดินเหนียวค่ะเอาดินเหนียวไหม เอาของโบราณไหม อ่า
ของโบ
คลิปหน้าแม่จะเอาดินเหนียวมาให้ปั้นดู
ดินเหนียวว่าจริงๆเหรอ
จริง
แม่จะไปหาจากที่ไหนคะ
โอเค แม่มีความสามารถในการหาละกันโอเคงั้นเดี๋ยวกันจบคลิปก่อนนะคะเดี๋ยวงวดหน้าค่อยเจอกันใหม่
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด
กด
ไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งดิ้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 งให้ด้วยนะคะ
แชร์ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณค่ะ เราจะสู้ให้ถึง200 ซับนะคะ บ๊ายบาย